oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
น้องคนนี้เคยเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลก 13 หมูป่าจำได้ไหมที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จำได้ ครับ
วันนั้นเราโหทั่วโลกให้กำลังใจกันเข้าไปช่วยเหลือทั้งหมด 13 คนนี้อยู่ในถ้ำคุณผู้ชมครับสปอตไลท์ส่องเข้าไปหาน้องดอมหน่อย
ครับ น้องอะไรนะ
น้องดอม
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 คนไหนอะมืดเหลือเกินเธอ
เออ
คนไหน
คนไหนอ่ะ
คนไหน
คนไหนก่อนแต่ว่าพอหลังจากที่เขาออกจากถ้ำมาได้
ฮะ
น้องดอมฉายแววเลย
ทำไมต้องเป็นน้องดอมเพราะว่า
อืม
นี่
อุ้ยน้องดอม
คุณครับ <laughs> จะเป็น
น้องดอกยิ้มแย้ม
นี่ตอนเด็ก
เสียงอ่อน
แจ่มใส
นี่ตอนเด็กใช่ไหมตอนเด็กใช่ไหม
ทำไมเสียง อันนี้ตอนอยู่ในถ้ำ
อ่าฮะ
ตอนช่วยออกมาได้
ครับ
น้องเป็นคนที่ยิ้มสว่างสุดละ
เออน้องยิ้มแย้ม
อืม
แล้วน้องมีความฝันความตั้งใจว่าจะเป็นอาชีพนักฟุตบอล
แจ่มใส
อ่
อืมอืมอืม
แล้วน้องเขาทำมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
า ครับ
เมื่อปี 61 มาจนถึงวันนี้ดอมยังคงเตะฟุตบอลและมุ่งมั่นที่จะเป็นนักฟุตบอล เขาได้ทุนไปเรียนที่เชียงใหม่
ว้าว
อันนั้นก็แข่งขันเป็นยูธลีก
ฮะ
ได้ทุนนะนักกีฬาและดูใบหน้าที่พัฒนาการไปเรื่อยๆตอนที่เขาโต2ปี
คนนี้ใช่ไหม
3 ปีผ่านไป
ดอมหล่อค่ะ
เฮ้ยเบอร์ 12
หล่อไหม
ดอมหล่อแล้วว่าหนูลูกเอ็นด
เฮ้ยเป็นหนุ่มหลู่่ออะ
เออ ว้า
น่า
ดอม
วดอม
น่าน่าน่า
ดอม
ไก่ใจเย็น
ไง
เอ้ยขอโทษฮะลืมตัว
ลูก
นี่เดี๋ยวเสื้อขาวมาละนี่
อุ้ย
โอ้น่ารัก
ละมุน
ละมุนไหม
อ๋อดีโอป่า
อุ้ย น้องดอมมาเล่นซีรีส์วายที่ช่องนี้เถอะ
<laughs> ไม่ได้น้องเป็นนักฟุตบอลแล้ว
คราวนี้เราโฟกัสไปที่ความฝันของน้อง
เออ
อ๋อขออภัยค่ะ
อยู่ฮะ
ไหนเล่าซิยังไง
ฝันของน้องตอนนี้เป็นจริงแล้วคุณผู้ชมครับน้องได้ทุนไปเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬาที่อังกฤษ
ครับ
โอ้ยน้อง
โอ้
สุด
เก่งจัง
โห
ยอด
เลย
นี่คือการเดินตามความฝันของตัวเองชื่อน้องดอมดวงเพชรพรหมเทพครับล่าสุดนั้นได้ทุนนะฮะแล้วน้องก็โพสต์ลง IG เขาบอกว่าขอบพระคุณ Sport Education มูลนิธิซิโก้เพราะได้ทุนของมูลนิธิซิโก้ครับแล้วก็ไปได้ทุนการศึกษาที่ประเทศอังกฤษขอบคุณ Brooke House College Football Academy England มอบทุนการศึกษาให้เด็กต่างจังหวัดอย่างผมนี่เขาระบายความรู้สึกไว้
อ๋อ ครับ
และผู้สนับสนุนสปอนเซอร์แล้วก็โรงเรียนวชิราลัยนั่นก็คือทุนการศึกษาล่าสุดที่เขาได้ในประเทศไทยย้ายจากเชียงรายมาเป็นนักฟุตบอลที่เชียงใหม่ตอนนี้
อืม
อืม
กำลังจะบินไกลไปถึงอังกฤษแล้ว
โกอินเตอร์โอ้โ
ขอเสียงปรบมือ
เก่ง
หน่ารักจังเลย
แล้วรอเลยรอตอนที่น้องกลับมา
เออเออ
โอ้ขนลุก
เนาะว่าจะเป็นทรงไหน
จริงๆไม่นี่ขนลุกจริงนะแปลว่า
หน้าตาก็จะพัฒนาไปอีกฝีมือก็จะคมอีก
อืม
น้องเขาต้องแบบมีความสามารถด้านการเล่นฟุตบอลสูงมากถูกไหมถึงได้ทุนถูกไหม
ใช่
ถูกต้อง
ความตั้ง
เออ
มีแววจะมีแวว
อกตั้งใจ โอ้โห
ดีจังเลยเนาะก็เป็นอีกหน่อยนะจะเป็นอีกหนึ่งกำลังของทีมชาติไทยก็ได้
ฮะ
ค่ะ
ถูกต้อง
นะครับยินดีด้วยนะครับคนเก่งๆ